ครับนี่ก็เป็นนะครับบรรยากาศ บรรยากาศนะครับอ่า เลขหลักกิโลนะครับ ล่าสุดนะครับนี่เพิ่งไปถ่ายมาวันนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ยังครับ คึกคักนะครับ ปกติคึกคักเลยนะครับ เนี่ย เสียง นะครับ วันนี้นี่สอบถามวันนี้ก็มาทางโซนนะครับ จังหวัด มหาสารคามครับฝั่งร้อยเอ็ดก็มานะครับ วันนี้นี่
อีกตัวหนึง
เพราะว่า
คันว่ามีนี่สิบอก
นี่คอหวยก็ยังคงหลั่งไหลนะครับ มา ขอโชคขอลาภกันไม่ขาดสายนะครับสำหรับ เลขนะครับหวยจอมปลวกหลักกิโล แห่งนี้นะครับ นี่งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนี่ มีคนนะครับ นี่โชคดีหลายรายนะครับ นี่จากที่สืบถามมานะครับ สืบถามมานะครับ นี่ถูกหวยหลายรายมากเลยนะครับงวดที่แล้ว ครับบางคนก็มาแก้บนนะครับ คือเขาจะมีป้ายนะครับ ประกาศว่า อ่าต้องแก้บนนะครับ นี่มีสิ่งต้องห้ามนะครับ พวก ของคาวนี่ห้ามนะครับ ห้ามนำมาแก้บนนะครับ แล้วก็น้ำแดงก็ห้ามนะครับ ครับนี่ก็เป็นนะครับพี่น้องนะครับ ที่ยังคงศรัทธาในหลักกิโลนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ เนี่ย บางคนนี่ก็รวยเพราะหลักกิโลก็มีนะครับ ไม่ใช่พูดเล่นนะครับนี่พูดเรื่องจริง ที่เห็นวางในถาดนั้นนะเป็นจอมปลวกนะครับพอดีว่า เมื่อคืนนี่ฝนได้กระเทลงมาอย่างหนักนะครับทำให้จอมปลวกนะครับ จอมปลวกที่พี่น้องได้ศรัทธานี่เกิด เกิดละลายนะครับ นี่ไม่ใช่ขนมที่เขามามาไหว้นะครับ นี่เป็นจอมปลวกมีคนถาด ครับไปสอบถามแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นนะครับรองเท้าที่นะครับ นี่ที่คนเขาเอามาแก้บนนะครับ บางคนก็แก้บนถ้าถูกสามตัว ก็จะเอาชุดนะครับ นี่ก็จะมีชุดอันนี้คือเลขนะครับ เนี่ย ครับให้นะฮะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ดูแล้วก็พิจารณาด้วยนะครับว่า ครับ พิจารณานะครับ ก็ยังไงก็ เก็บไว้ซื้อมาม่าหน่อยนะครับ <laughs> ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เพิ่งไปถ่ายมาสดๆนะครับ เมื่อกี้ อืมยังคงคึกคักนะครับ นี่มากันเรื่อยๆนะครับ นี่หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นี่ไม่ต้องไปขายไกลเลยนะครับลอตเตอรี่ นั่งเฝ้าหลักกิโลนี่นะครับ กลางคืนทุกวันนี่มีนะครับ มีแสง มีแสงไฟนะครับส่องให้ความสว่างนะครับนี่ปลอดภัยครับเดินทางได้นะครับ
นั่นแหละถึงว่ากำลังจะคุยว่าถามว่าทำไมต้องให้ปิดตัว
<laughs> นี่นะครับ ถ่ายมาแบบถ่ายกันแบบสดๆเลยนะครับเนี่ยท่านพิจารณาเองนะครับเพราะว่า เลขหลักกิโลเนี่ยคือ คือคนที่มีมีโชคนะครับนี่ถึงจะมองเห็นเลขนะครับ อันนี้อันนี้คือเป็นจอมปลวกนะครับ เพราะว่าบางคนนี่ไม่ได้มองเห็นเป็นเลขเจ็ดนะครับนี่คนที่ถูกหวยนะครับ คือจะมองเห็นเป็นเลขอื่นนะครับที่ที่ที่ขึ้นอยู่บนหลักกิโล ครับบางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อาจจะนะครับดลให้ ดลให้คนนี้นี่เห็นนะครับนี่ใครที่ถูกโฉลกและมีดวงนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอยู่นะครับพี่น้องครับ ก็ยังเหลือเวลาอยู่นะครับคนนี้ยังเป็นผ้านะฮะ ผ้าเจ็ดสีห้าสีสามสีก็แล้วแต่นะครับคนที่ ครับ
ไปหมุนเอา
เอาไปแก้บนนะครับ
ไปหมุนกับ
บรรยากาศนะครับเพื่อน
ข้างล่างอ่ะเป็นของล่าง
นี่ นี่ก็เป็นนะครับนี่พ่อแม่พี่น้องนะครับหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตนะเมื่อกี้ก็ ครับสอบถามนะครับว่าเมื่อคืนก็เมื่อคืนก็มีการนะฮะ เมื่อคืนก็มีการเอาเอาเลขนะครับสืบสอบถามแล้วว่าคือคือเลข
นี่เนี่ย ถ้าออกตัวเนี่ย
โอ้เมื่อคืนเมื่อคืนครับมาได้ข่าวแม่ครูแอวนะครับ
ไม่เชื่อแม่นี่
มาได้มาลงออลลี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของนะฮะ ของไหว้คือผลไม้เก้าอย่างครับน้ำส้ม ครับน้ำเขียว ของหวานเนี่ยไหว้ได้นะครับ อันนี้คือของไหว้นะครับ อันนี้คือ ห้ามแก้บนนะครับด้วย หัวหมูเป็ดไก่และของคาวทุกชนิดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมีข้อห้ามข้อยกเว้นนะครับ ครับถ้า นี่ครับก็มีครับหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับนี่ไม่ขาดสายเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ดวงใครดวงมันนะครับว่าใครจะศรัทธานะครับก็ ครับ นี่ครับนี่ ซี เอ็ม ซี ก็มีให้เสียงนะครับ นี่นักเสี่ยงโชคนะครับมีมุม มันจะเป็นสาวใหญ่สาวเล็กนะฮะจะเป็น